ทุกครั้งที่ให้ทานต้องละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ อย่าไปคิดว่าให้ทานเป็นการดีอย่าไปคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายอย่าไปคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร อย่าไปคิดว่าเชื่อตามฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อน อย่าไปคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจความคิดแบบนี้พระองค์ตรัสบอกกับพระสารีบุตรว่าเป็นแค่ อาคามี ได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดาแต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ คือจะไม่ปรินิพพานฉะนั้นการให้ทานทุกครั้งไม่ว่าเราจะแบ่งอาหารแบ่งข้าวแบ่ง ของให้กับ พี่น้องญาติสาโลหิตคนรักหรือให้กับสมณะให้กับเดรัจฉานให้กับอะไรก็ตาม ให้วางจิตละความตระหนี่ละความตระหนี่คืออย่างไรให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก